สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kukku นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Stardew Valley วันนี้นะคะเราจะมาเล่นงานเทศกาลกัน ซึ่งงานเทศกาลในวันนี้ก็คืองาน Flower Dance นั่นเอง จะจัดในฤดูใบไม้ผลินะคะ งานนี้นะคะจะจัดขึ้นในส่วนของป่าด้านล่างนะคะ ด้านล่างตัวฟาร์มเรานั่นเองอยู่ทางใกล้ๆกับบ้านพักของ พ่อมดนะคะ งานนะคะจะมีขึ้นตั้งแต่ประมาณ 9 โมงเช้านะคะ ไปจนถึงบ่าย 2 นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเข้าร่วมงานนี้นะคะ อย่าลืมทำนู่นทำนี่ในฟาร์มให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเราจะกลับไปที่ฟาร์มเนี่ยตอนประมาณ 4 ทุ่มเลยนะคะ ภายในงานมันก็จะมีขายอย่างที่เห็นนะคะ เป็นกระถางดอกไม้กับ วิธีทำกระถางดอกไม้นั่นเอง Top Flower ตัวนี้นะคะ สวยงาม และเราก็สามารถที่จะพูดคุยกับคนในหมู่บ้านในงานได้นะคะ ส่วน ในงานนี้นะคะ เราจะสามารถชวนคนที่เราปิ๊งอยู่มาเต้นรำกับเราได้นะคะ แต่ว่าคนที่เราจะชวนมาเต้นด้วยได้เนี่ย ต้องมีหัวใจมากกว่า 4 ดวงขึ้นไปนะ แล้วก็ ในงานนี้เนี่ยหลังจากที่เราเต้นด้วยแล้วเนี่ย หัวใจจะเพิ่มขึ้น 1 ดวง นะคะ ก็คือคุ้มมากสำหรับงานนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเล็งคนไหนไว้เนี่ย อย่าลืมต้องไปเต้นรำในงานนี้ด้วยนะคะ เป็นงานที่จัดในฤดูใบไม้ผลิ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าอยากจะ ชวนใครเต้นรำด้วยเนี่ย ให้คุยกับเขา2รอบนะคะ แล้วเราก็ถามเขานี่ อันนี้เลย ask to be your dance partner นะคะ หรือว่าขอเชิญให้เขามาเป็นคู่ของเรานั่นเองนะคะ ในงาน Dance Flower Dance นี้ ถ้าหัวใจมากกว่า4ดวงก็จะตอบรับแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าหัวใจยังไม่ถึง4ดวงอ่ะ นางก็จะปฏิเสธมาว่าแบบเต้นกับคนอื่นแล้วอะไรอย่างนี้ ส่วนวิธีการเริ่มงานนะคะ ก็ไม่ยากค่ะ เข้าไปคุยกับลุงลูอิสนะคะ แล้วก็เลือกข้อแรกนะคะ ว่าเริ่มงานได้เลย อ้าว ทำไมฉันไม่ใส่ชุดเนี่ย เฮ้ย ทำไมอ่ะ ทำไมชุดกากอยู่คนเดียว <laughs> ทำไมฉันไม่ใส่ชุดขาวล่ะ เอาแล้วเต้นก็ไม่เหมือนคนอื่นด้วยนะ คืออะไร โอ้ไม่ได้เห็นตอนแบบใส่ชุดสวยๆเบย ทำไมอ่ะ ดูดิ <laughs> ทำไมชุดไม่เหมือนคนอื่น ไรแหว แค่นี้เหรอ เต้นแค่นี้เองนะคะ ก็หวังว่าคงชื่นชอบกันนะคะสำหรับงานเทศกาลนี้ รักใครชอบใครก็อย่าลืมไปชวนมาเต้นรำด้วยนะคะ วันนี้กุ๊กกูลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกม Stardew Valley ค่ะ บ๊ายบาย